รักเหมือนลูก ควายน้อยกำพร้าหลังจากถูกแม่ทอดทิ้งไม่ยอมให้กินนม เจ้าของหานมมาเลี้ยงให้กินตั้งแต่แรกเกิดจนกลายเป็นความผูกพัน เห็นเจ้าของเหมือนแม่ไม่ยอมหนีห่าง โดยชาวบ้านเทพนาตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิได้นำภาพควายน้อยแสนรู้เพศผู้วัยห้าเดือนมาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก และโพสต์ลง ติ๊กต็อก ปรากฏว่ามีคนเข้าไปดูเป็นจำนวนมาก โดยเจ้าของได้นำลูกควายตัวน้อยมาเลี้ยงหลังจากแม่ของมันทอดทิ้งตั้งแต่แรกเกิดโดยไม่ยอมให้กินนมและไม่ให้เข้าใกล้ จึงตั้งชื่อลูกควายว่าเจ้าหาร ผูกพันรักเหมือนลูก เช้าเจ้าของก็จะต้องนำนมสดมาให้กินและหาหญ้าให้กินทุกเช้าทุกเย็นคอยอาบน้ำถูสบู่กางมุ้งให้นอนซึ่งเจ้าของควายน้อยแสนรู้ตัวดังกล่าวเจ้าของเป็นชาวบ้าน หมู่ที่สิบบ้านเทพนาตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางมาที่บ้านเลขที่สองร้อยแปดสิบหมู่สิบบ้านเทพนาตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ พบกับนายเจริญแก้วก่ำอายุเจ็ดสิบสองปีและนางทองศรีแก้วก่ำสองสามีภรรยาซึ่งเป็นเจ้าของบ้านและเป็นผู้ที่เลี้ยงลูกควายน้อยวัยห้าเดือนแสนรู้ตัวดังกล่าวนี้ ขณะกำลังนั่งเล่นและให้อาหารลูกควายวัยห้าเดือนโดยเจ้าของตั้งชื่อว่าเจ้าปาฏิหาริย์ ส่วนเจ้าปาฏิหาริย์ควายน้อยแสนรู้เจ้าของไม่ได้ทำคอกให้อยู่โดยให้เข้ามาหลับนอนภายในบ้านด้วยกันกับคุณป้าทองศรี จากการสอบถามป้าทองศรีได้เล่าให้ฟังว่า แม่ของเจ้าปาฏิหาริย์ควายน้อยที่ถูกแม่ทิ้งนี้จะมีคอกให้อยู่หลังบ้านร่วมกับควายในคอกทั้งหมดและทุกเช้าก็จะนำออกไปเลี้ยงแถวบริเวณป่าหญ้าใกล้บ้าน ต่อมาแม่ของเจ้าปาฏิหาริย์ได้คลอดเจ้าปาฏิหาริย์ออกมา ส่วนแม่เจ้าปาฏิหาริย์นั้นหลังคลอดลูกออกมาก็ไม่ยอมให้นมลูก ตนจึงต้องซื้อนมกล่องมาเลี้ยงตั้งแต่แรกเกิดจนถึงทุกวันนี้เพราะสงสารที่แม่ของเจ้าปาฏิหาริย์ แม่ผู้ให้กำเนิดไม่ยอมให้นมลูกและไม่ยอมเลี้ยงลูกเหมือนแม่ควายทั่วไป ตนเองจึงนำลูกควายมาเลี้ยงเพราะเป็นคนรักสัตว์เลี้ยงและอยู่ด้วยกันตลอดจนขณะนี้อายุได้ห้าเดือนตั้งแต่เลี้ยงมาหลังตื่นนอนตอนเช้าเจ้าปาฏิหาริย์ก็จะเดินมาหากินนมกินขนมและกินหญ้าหรือกล้วยสุกที่เก็บไว้ซึ่งจะกินทุกอย่างเหมือนกับคนกินทั่วไป จน ติดเป็นนิสัยหลังจากกินเสร็จก็จะพาเข้าอาบน้ำในห้องน้ำถูสบู่ออกมาเช็ดตัวจากนั้นจะพาเดินไปกินหญ้าข้างบ้านและในไร่บ้างซึ่งเจ้าปาฏิหาริย์ก็กินตามปกติเพราะเป็นอาหารที่ชอบซึ่งบางวันตนเดินไปซื้อกับข้าวภายในหมู่บ้านเจ้าปาฏิหาริย์ก็จะเดินตามต้อยๆเหมือนลูกคนหนึ่ง นางทองศรียังเล่าอีกว่า เจ้าปาฏิหาริย์นั้นเป็นควายแสนรู้คนในหมู่บ้านต่างรู้จักและรักใคร่เอ็นดูส่วนตนนั้นรักเหมือนลูกและมีคนเคยมาขอซื้อไปเลี้ยงโดยให้ราคาสูงแต่ตนไม่ยอมขายเพราะตนรักเจ้าปาฏิหาริย์เหมือนลูกเพราะมีความผูกพันเก้ากับเจ้าปาฏิหาริย์มากเคยกางมุ้งให้นอนข้างเตียงที่นอนกับตนและภรรยาเสมือนเป็นลูกคนหนึ่งทำแบบนี้มาโดยตลอดจนถึงทุกวันนี้และจะเลี้ยงเจ้าปาฏิหาริย์ด้วยความรักตลอดไปถึงจะมีคนมาขอซื้อก็จะไม่ยอมขายโดยเด็ดขาด News24 คำหอม ชุมชนภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน